สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะอาจจะว่าส่งท้ายปีเก่านะครับหรือว่าปีใหม่อยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็แวะเข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราในหวยลาวสตาร์นั้นก็มาเนาะมาสายรูดกับสายเจาะนะครับแต่ว่ารอบ vip มาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับผมให้เจ็ดกับสามนะครับผลที่ออกสองศูนย์หกกับสามสี่นะครับพี่ๆของเราใครรุ่นที่สามนะครับเข้าไปที่สามสี่ตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้เน้นให้นะครับ ลาวสตาร์ให้หนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกนะครับศูนย์แปดสองกับห้าสองนะครับของเราห้าสองไม่มี นะครับหนึ่งไม่มาเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสอง นะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ในรอบหวยลาวสตาร์ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับค่อย ตามนะครับพี่เนาะเพราะว่าแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับผมผมขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะก็บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับถ้าเกิดว่า เป็นสมาชิกเก่านะครับที่อยู่ในกลุ่มแนวทางผมเนาะก็คือกลุ่มแนวทางหวยลาวบ่าวหลองในในในกลุ่มไลน์นะครับถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกเก่านะครับตอนนี้นะครับกลุ่มเก่าผมนะครับเนาะโดนยึดนะครับจากมิจฉาชีพแล้วนะครับพี่ๆเนาะโดนยึดนะครับในห้องนะครับในห้องตอนนี้ไม่ใช่ตัวตนของผมกับสาวออนนะครับท่านใดที่เป็นสมาชิกเก่าเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่รู้นะครับบางท่านเพราะว่าแนวทางเนี่ยพี่ๆแนวทางนะคือตอนนี้เขาก๊อปผมทุกเกือบทุกอย่างเลยนะครับไลน์ก็ปลอมนะครับไลน์ก็ปลอมนะครับ นะครับก็พี่ๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเนาะท่านใดที่เป็นสมาชิกเก่านะครับก็ท่านใดที่ยังชื่นชอบนะครับแนวทางบ่าวหลองก็มาอยู่กลุ่มใหม่ได้นะครับเนาะกลุ่มเก่าเนี่ยก็คือว่าเป็นมิจฉาชีพพูดง่ายว่าเขาปลอมปลอมทุกอย่างนะครับเราอาจจะมีแนวทางผมแต่ผมประมาณว่าห้องห้องเสี่ยงโชคเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับพี่ๆเนาะนะครับแต่ท่านใดที่ชื่นชอบผมก็ไม่ได้ว่าเนาะเพราะว่าเป็นสิทธิของพี่ๆสมาชิกนะครับแต่คือผมแจ้งไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเหตุอะไรประมาณเนี้ยนะครับกลัวพี่ๆจะมา จะมาแบบโยนโยนให้ผมนะครับก็คือว่าผมแจ้งไว้ก่อนแจ้งไว้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มแนวทางผมนะครับก็คือว่าโดนมิจฉาชีพเขายึดกลุ่มนะครับพี่เนาะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพอเราเข้าไปทีนะครับเราเข้าไปทีแล้วเราไปพูดประมาณเนี้ยเขาก็ดีดเราออก นะครับก็คือว่าเข้าไปไม่ได้เลยเขามีตอนนี้มันมีระบบป้องกันของเขานะครับเหมือนว่าว่าเข้าไปพูดไม่ดีเขาก็จะดีดออกเลยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับพี่เนาะ นะครับสุดยอดเลยนะครับเทคโนโลยีสมัยนี้ ยึดกลุ่มกันง่ายๆเลยนะครับผม แนวทางวันนี้นะครับผมขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับพี่ ขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับ สายวิ่งนะครับพี่สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข อืมห้านะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ห้าหนึ่งสี่นะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะ บ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip ผมให้วิ่ง ให้วิ่งไปที่หนึ่งนะครับพี่ๆ สายรูดผมให้ไปที่ เลขเจ็ดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการติดตามรับชมแนวทางนะครับ ก็ทิ้งท้ายนะครับถ้าเกิดพี่ท่านพี่นะครับสมาชิกเก่าท่านใดที่ได้ฟังคลิปนี้นะครับเนาะถ้าเกิดยังอยู่ในกลุ่มเก่านะครับถ้าอยากให้มั่นใจนะครับเนาะถ้าเกิดมีไลน์ผมเนาะถ้าเกิดมีไลน์เก่าผมโทรมาถามผมได้นะครับพี่โทรมาหาผมได้เนาะผมจะได้ดึงเข้ากลุ่มใหม่นะครับเพราะว่ากลุ่มเก่านั้นมัน นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับเนาะเขาก็พร้อมที่จะทำลายเราตอนไหนก็ได้นะครับเนาะทำร้ายเราตอนไหนก็ได้นะครับก็ฝากนะครับกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ